ก็จากไปแล้วกับผู้สาวสกลนครปล่อยให้แม่งำงอน มานั่งสลัดอยู่ใต้ต้นเตียง
สุดยอดอีหมอ สมพ่อมึงได้เป็นตลกแล้วเนาะมึงร้องเพลงมวนแบบนี้นี่เอง ก่อนที่ไปหนามาหลังขออนุญาตประกาศก่อนนะคะคุณเกียร์ลูกพูดเองนี่
เอา
หลวงพ่อสิกลับไปบิณฑบาตเพราะท่านได้ฝ่ากมาเอาเด้อ อีหยังคุณพี่
รถผู้ใดล่ะ
เอาอยู่ค่ะโอ้ยขึ้นมากระดากันเลยเว้ยเจ้าว่าลิ้นนี่
เอา
เอามาทำไม
เงินบ่จ้า
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยคุณพี่หูจักกันน้ำข่อยได้นี่
ผู้ใดอีก
โอ้ยหูจักกันน้ำข่อยบอกว่านี่
ที่
นี่เนาะเนาะคุณพี่เนาะไม่500ที่ม่วงนั่นคุณพี่ คนหูจักกันเคยเรื่องเคยแกนกันอยู่ตัว
มึงมาหลือมาแกนกับมึงยืดตะหึง
เอา เคย จ้า
โอ้ยคือนั่นบอกกันแล้วแต่นอกไปหนาว
จ้า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เอามาผู้ใดสิให้ฝ้าวมาให้พร้อมกันมันสิบ่ได้กันตลกเขาเจ้าสิดา
โอ้ย โอ้ยเอ้ย โอ้ยใบม่วงๆนั่นแม่ใหญ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมเอามาขึ้นมา
เอา ของข่อยนี่ฮะ
เอา
เจ้าคือเอาหลายเทื่อเนี่ย
ว่าจังไหนครับผม
ผู้ใด 20
เอาระวังมาหาหมามี มาผู้ใดอยากกินหมามี ขอบคุณค่ะข้าวโจ๊กหมามี ข้าวโจ๊กมาหมามี
ให้มันครบได้ว่ากันก็ได้20 บาทนะ
โอ้ยคือส่ง
ขอบคุณค่ะโอ้ย
โอ้
วานิชชำลาบปัดที่โทษ บ่นาเสียบ่นาเสีย
จ้า
โอ้ยบ่นาเสียหมานจังสีนี่เองว่าโอ้กล้องมาอีกแล้วกูไม่ได้เล่นดอกตลกมื้อ้นี้
โอ้ย จ้า โอ โอ้ยมาโดดเด้อ
โอ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่สามเดือนมาหาเงินบ่ได้มาหาหน่อไม้
เนาะขอบคุณจ้า
ขอบคุณคุณแม่โอ้ยน่ารักอบอุ่นเลยเชียวมีฮอดผ้าพันคอ มาอีกแล้วบ่ได้สิให้มีมาเนาะ
เบิดละบ่เนาะเนาะ
มีมาเนาะ เหมือนแล้ว ป้าที่โทรมาหาเสียมือนี้พี่น้องว่าลิ้นชำลับมาให้กำลังใจชาวโตเกียวหลายอีหลีขนาดปิดวิกพี่น้องแต่ยังมาหลายอยู่เป็นไฟเงียตาคุณมองไม่เห็น
โอ้ย มีคนมาบ่ล่ะ
หลายคืออย่างนี้เอาอีนี่มึงก็สั่นทั่วๆที่มึงเป็นหยัง
หลายอยู่บ่
มันก็เห็นคนสั่นหอนหนีหามึง